ไหนดูซิโพสต์ไป เมื่อวานไหนดูซิ <coughs> เกมที่สองอย่างนั้นเหรอ ช่อง ดีเซลตัวน้อยช่องใหม่อย่างนั้นเหรอ เกมที่สองไอ้สติ๊กแมนอะนะ ถ้างั้น ไป สวัสดีครับอยู่กับผม Goddesstroy ครับผมวันนี้เราทำตามของน้องคนนะคะช่องไอ้แป๊บเดียวไอ้ คนขี้ลืมครับผมลืมผมโอ้ยพูดติดกลางเนาะ ผมเป็นคนขี้ลืมฮะผมบอกไปแล้วคือขี้ลืมจะบ่อยจังเลยช่องเมื่อกี้ช่องอะไรวะลืมไปแล้วคือจำได้แค่น้องดีเซล อะไรสักอย่างหนึ่งอะดีเซลน้อง ช้างเม้งไปเริ่มกันเลยครับ ตัวหลักของผมฮะสีฟ้า คุณทุกคนผมจะมีกฎกติกาอยู่ฮะคือให้ทุกจุดก่อน ให้ทุกคนเชียร์สีไหนก็ได้ฮะสี่สีนี้ให้พวกคุณเชียร์กันฮะว่าคุณจะเชียร์สีไหนระหว่างฟ้าตัวเอกของเรื่อง เหลืองก็ตัวเอกของเรื่องเพราะมันอยู่หน้าปกเกม ส่วนเขียวกับแดงที่เป็นตัวประกอบให้พวกคุณเชียร์กันตอนนี้สีฟ้าได้ถุงมือธานอสนะครับผมเหมือนผมเป็นผู้ประกาศข่าวเลยฮะเหลืองได้ระเบิดนะฮะผม โอ้ยไอแดงสีแดงได้ไอแดงมันเป็นนักสู้แต่นี่ไอแดงมันเป็นดนตรี ไอเขียวมันเป็น lightsaber สองแบบว่ะสองอันว่ะ โอเคครับ ทุกคนเชียร์สีไหนกันบ้างครับผมเชียร์สี อะไรเอ่ยผมเชียร์สีฟ้าตัวหลักของตัวหลักที่ชอบมาก ดูซิว่า เขาจะสามารถชนะอู้ตอนนี้พลังสีม่วงมาแล้วนะครับผมตอนนี้ สีม่วงสีม่วง สู้กันอย่างประมาณเอาเหลืองเหลืองหายเอาเหลืองตายแล้วเอาสีแดงก็ตายแล้วเหลือเขียวกับฟ้าเขียวกับฟ้าเขียวกับฟ้า เขียวกับฟ้าเอาไงครับเหมือนฟ้าจะได้เปรียบ ฟ้าไอ้ฟ้าเลือดน้อยไอ้ฟ้าเลือดเยอะกว่านะครับผมตอนนี้เขียวเลือดน้อยแล้วเอาไงครับ ดาร์คเวเดอร์กับ ธานอสใครจะเก่งกว่ากัน ฮะธานอส คนละธานอสไอ เอาธานอสธานอสจะลงแล้วธานอสจะลงแล้ว ไอ้มันม่วงมันจะลงแล้วไอ้มันม่วงลงแล้วเอา ดาร์คเวเดอร์ก็ลงเว้ย ดาร์คเวเดอร์แตกครับผมตอนนี้สีฟ้าฝ่ายชนะ เอางี้ฮะใครชนะ3ใน0ก็3ในไหนก็ได้ฮะใครชนะ3ใครได้สีไหนได้3คะแนนก่อนแปลว่าเป็นสีที่ชนะฮะ คุณเลือกทุกคนเลือกสีไหนไปแล้วห้ามเปลี่ยนนะถ้าเกิดเปลี่ยนเมื่อไหร่ขอเลย ขอให้ เมียไม่มี ขอให้คนที่มีแฟนไม่มีแฟน ขอให้คนที่ไม่ เอ้ย ขอให้มี แป๊บนะ ขอให้คนที่มีแฟน เออ ช่างแม่งเถอะ ทุกคนจะแบบอะไรอะไรก็ตาม เอาให้ชีวิตมึงหาไม่เลยอะ ชีวิตมึงไม่เลยอะ ง่ายๆ แค่นี้ ชีวิตมึงพัง ชีวิตมึง มึงทำงานอะไร มึงพังไว้หมด เออ ตาย โอเคครับ เอาแล้ว ไอ้แดง ไอ้แดงให้ ไอ้แดงได้ครับ สีแดงเป็นคาตานะนินจานะครับ ส่วนสีฟ้าระเบิดปรมาณูซีโคครับ เอ้า มีคนได้เหมือนกันนี่หว่า ไอ้เขียวมันเป็นโยเนียฮะ เป็นเทพเจ้าธอร์ โอ้ย เอาเว้ย เอาเหลือง เอาตัวเอก ตัวเอก ตัวหน้าปกเกมสู้กันฮะ ระหว่างฟ้ากับเหลือง ฟ้าเหลืองใครจะเชียร์ จะเชียร์ใคร จะเชียร์ใครครับ ฟ้าเสียเปรียบครับ อุ้ย อุ้ย ฟ้าแก้เกมครับ แต่ฟ้าไม่รอดแล้วครับ ฟ้าแตก เอือ ตัวที่ผมชอบแตกไปแล้ว ผมเชียร์ฟ้านะ ทุกคนเชียร์อะไร จะเชียร์ตามผมก็ได้ เชียร์สีอะไรครับ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ กับไอ้เขียว เออ ไอ้เขียวมันเป็นแล้วว่าลืม ส่วนซับซีโร่มาไว้ตัวสีฟ้าเนี่ย ส่วนไอ้เหลือง เออ ตัวเอกของเกมแล้วกัน ไอ้สองตัวเนี้ย เอาไว้ เอาไว้ แป๊บนึง ทุกคนครับ ตอนนี้ผมคอแห้ง คอจะแหบตายแล้วเนี่ย เป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ย เอ้ย สีเขียวมันได้ไอติมว่ะ มันควรเหมาะกับสีฟ้ามากกว่า เอ้ย สีฟ้าเป็นนินจาว่ะ เฮ้ย ไอเหลืองก็ เดี๋ยว ทำไมเขียวกับไอเหลืองมันได้อาวุธเดียวกัน อย่าบอกนะมึงเรียนสำนักเดียวกันเนี่ย ไอ้ฟ้า ไอ้ตัวเอก ตัวสีฟ้ากับสีเหลืองที่เป็นตัวเอกหน้าปกเกม คือมึงไปเรียนสำนักนินจามา น้ำนินจาเดียวกันเหรอ สำนักเดียวกันปะเนี่ย ตอนนี้นะครับ สีแดงบินอย่างเดียวอะ โอ้ อะไรวะเนี่ย วุ่นวายกันแล้วครับ เอาครับ เอาครับ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เล่นเอง ถ้าเกิดเล่นเองคงคือแบบน่าจะยาวนาน เพราะผมชอบแบบหลีกหนี แบบใช้วิธีเล่ห์เหลี่ยมอะ สับขาหลอกเก่ง เอ้ย เขียวผ่านนะฮะ ตอนนี้เหลือสีเดียวที่ยังไม่เคยได้คะแนนฮะ คนกากสีแดง เอ้ย คนกาก คนกากดีมาก ไม่ใช่คนเก่ง เฮ้ย มีคนได้กระดองเต่าของมาริโอว่ะ ใครวะ เฮ้ย มีสีฟ้า ไอ้ฟ้าตัวที่ผมเชียร์ได้ กระดองสีแดง เมื่อกี้สีเขียวคือบิน คือโยนไปแล้ว อ๋อ แดงคือติดตาม แต่ไม่ระเบิด ส่วนในสีเขียวน่ะระเบิด แต่ไม่ติดตาม ผมจำได้ เมื่อกี้ผมเห็นมันมีสีฟ้าเนี่ย สีเขียว สีเขียวมันไม่ได้ติดตามแต่ระเบิด ใช่ปะ ไม่รู้อะ เอ้ย มีคนได้ธนูเว้ย เฮ้ย นี่ไงสีฟ้า ผมเห็นกระดองสีฟ้า ผมลืมผมมองไม่เห็นแล้วว่ะ โอ้ยมีคนได้กัปตัน มีคนเป็นกัปตันอเมริกาว่ะ โอ้ปะ อยากรู้ว่ากระดองสีฟ้ามันคืออะไรอะ ไอ้กระดองฟ้ามันคืออะไรครับ ไม่ทันได้เห็นก่อนอะแต่ถ้าที่ผมสังเกตนะ เหมือนมันบิน ถ้านะเหมือนบินเร็วขึ้น บินเร็วขึ้นแล้วก็น่าจะจับซะน่าจะแบบติดตามศัตรูได้แต่ เอ๊ะติดตามศัตรูแบบนิดเดียว เหลือแดงกับเขียวฮะ นี่เป็นโอกาสของสีแดงฮะแต่โอกาสน้อยเกินไปฮะ ทุกถ้าจะสงสัยว่าผมใจแต่ยาฮะ สีเขียวได้แล้ว เอ้ย สีเขียวมันเก่งไปแล้ววะ สงสารสีแดงผมไม่เคยได้คะแนนเลย เอ้ย ตัวที่ผมเชียร์ไอ้ฟ้ามันเก่งบ้างนี่ไอ้ฟ้า สีแห่งคุณธรรมอ่ะ <coughs> ส่วนสีเหลืองก็ <coughs> ไอเต็มแขกเลยครับ สีฟ้าผมได้เรื่อยว่ะโหดว่ะ เฮ้ยแดงผมได้เปรียบว่ะรอบเนี้ย เอาไว้เอาไว้ สีแดงผมได้เปรียบว่ะเฮ้ยแต่เหลืองก็ได้เปรียบนะ โอ้โห เอ้ยสีแดงมันไม่โดนอาวุธตัวเองเว้ยอาวุธตัวเองก็คือ เฮ้ย นี่บอทจริงไหมเนี่ย คือทุกตัวผมไม่ได้โกหกนะ ทุกตัวเป็นบอท hard หมด ตัวที่ผมเชียร์ก็เป็นบอท hard โอกาสสีแดงฮะ โอกาสของสีแดงดูซิว่าสีแดงจะสามารถเอาชนะได้ไหมว่าสีแดงตอนนี้ สีแดงตอนนี้เอาไงครับ สีแดงอะคนที่มี skill warp ได้ฮะ สามารถสับขาหลอกไอ้สีเหลืองได้ไหมครับ โอกาสของสีเออไอ้ สงสารแดงว่ะ ไอ้ที่โฆษณาตัดออกเลย กลับมาอีกครั้ง ready go เวยเสียงเกมหาย แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา เสียงเกมมันหายครับเออจะว่าไปเปลี่ยนมินิเกมด้วยดีกว่า มาแล้วครับ เมื่อกี้เสียงเกมหาย ต่อไป เราจะเล่นโหมดอะไรดี ผมจะลองจ้ำจี้มะเขือปอแปะนะ ผมจะไม่เอาแบบ map Ender นะที่มันเป็นรูป map อะ มีสี่เกมฮะ แป๊บนึงครับจำจี้มะเขือปอโอเคผม จำจี้มะเขือปอแปะไปเรียบร้อยได้ มินิเกมบอลบอลนะครับ นี่บอลท้าบอลเลย <coughs> ผมมีตังค์อยู่200ไม่มีหลายมินิเกมเว้ย มินิเกมแรก อันนี้ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยขี่รถ เฮ้ยชอบว่ะ เฮ้ยแต่เอาไว้ทีหลัง อันนี้เตะบอล soccer space ball dodgeball อะไรวะ เฮ้ย อันนี้อันใหม่ ทุกอันผมเคยเล่นแล้วเว้นอันนี้ แล้วก็อันที่ต้องซื้ออ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ใช้การ์ด โอ้ เฮ้ยทุกคนรู้จักไอ้เกมนี้ปะ มาเราต้องขึ้นไปให้สูงมากขึ้นไอ้เกมนี้เกม Tetris อะชื่อเกม Tetris ปะไม่ใช่ดิไอ้เกมที่มันต้องต่อตัว เอาทุกคนเอาโดนขังโดนขังเอาเอาเอาตายตายตาย เอาติดไม่รอดครับ โอ้ตายเลยครับ3รอบนะใครชนะก็ชนะไปเลย ทุกคนเชียร์สีไหนอะระหว่าง2สีนี้ ต่อไปนี้มินิเกมต้องเล่นได้แค่2สีนะ สีฟ้าจนมุมอีกแล้ว เอาเฮ้ยรอบนี้สีเหลืองจน <coughs> โดนตึงครับระหว่างนี้เอาครับติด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 เอาสี ออกมาได้ครับ เฮ้ยไม่เคยสังเกตเหมือนผมว่าไอ้ขวาล่างอะมันดูเหมือนอมองกุสนะตอนที่ไอ้แผ่น2สี่เหลี่ยมกับแผ่นยาวๆมันไม่ลงมานะลองดูสังเกต เอาติดติดแล้วครับทุกคน ติดติดจะไปไหนไม่ได้แล้วครับติดอย่างเดียวเลยฮะเอ้ยสีฟ้าได้เปรียบสีฟ้าได้เปรียบเพราะอยู่ริม ใครก่อนวะ เสียไหนก่อน ใครวะ เหลืองแน่ ครั้งสุดท้ายครับใครชนะก็ชนะไปเลยครับ เอาเว้ยเอาเว้ยฟ้ากับเหลืองครับฟ้าเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยตัว L กับหัวเลข7ไปเลข1ขอจดเลขไปดิ1 1 1 1เฉยๆ1 1ทุกคนจดเลขหวยไปด้วย เฮ้ยเนี่ยเหมือนเลข3 1 1 L จะโอเคครับโดนตัดสินครับไปเลย <coughs> เกมแรกไปแล้วเสือซ้ำ จำจี้เหมือนเดิมฮะ ผมได้ boss fight ว่ะ โอเค ได้ boss fight มา นี่จริงมันมีโหมดซอมบี้ด้วยนะแต่ผมไม่อยากให้เล่นโหมดซอมบี้เพราะซอมบี้มันยาวเกินไป ผมเลยจะเปลี่ยนมันมีแค่อันเดียวแล้วเหลือแค่อันเดียวยกเว้นอันนี้อันนี้เสร็จปุ๊บก็เหลืออันเดียวแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน บอส แล้ววะระหว่างบอสสีส้ม กับตัวนี้ใครจะวันนี้จะเป็นอันสั้นสุดเลยแต่ผมอยากให้มันสั้นเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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  โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย เอาแล้วครับตอนนี้นะครับผมตอนนี้ บอสบอสบอส บอสบอสตีมแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อยวะผมว่านานแน่เลยคลิปผมกลัวว่าเดี๋ยวคลิปมันนานเกินก่อนหน้านี้คลิปมันยาว29 นาทีเพราะฉะนั้นตัดไปเลย เอาเฮ้ยชนะตอนไหนวะ ไปครับพี่น้อง เหลืออันสุดท้ายแล้วใครจะรอได้ล่ะ ไปเลย ยอมเสียเงินเพราะเพื่อนี้บอทไฟยังไงวะ ไม่รู้ว่าแต่ขอลองไปดูกัน อ๋อวะสู้นี้นี่แต่ยังไงวะเอ้ยรถไอ้เหี้ย ออกจากบ้านปั๊บ เจ็บคอ สองรอบพอคลิปนานเกินไม่ได้ครับ ทุกคนลองสมัคร YouTube ดูมันจะมือขึ้น ไม่รู้เป็นแค่ของผมหรือเปล่า แต่มันจะให้ทำคลิปไม่เกิน เท่าไหร่กี่นาทีวะ ไม่เกิน15นาทีครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ลองกล้าที่จะ แบบ เอาคลิปที่มันแบบยังไงอะ ผมจะลองทำคลิปยาวนี่สักนิดนึงนะถ้าเกิดคลิปมันยาวผมจะลองดูก่อนว่าคลิปมันไอ้นี่ได้ยัง ถ้าเกิดได้งั้นแสดงว่าผมสามารถทำคลิปยาวได้แล้ว แต่ผมจะลองดูหลังจากทำคลิปนี้เสร็จนะถ้าเกิดคลิปนี้มันยาวไม่ถึง15นาทีหรือ15นาทีเป๊ะเนี่ยงั้นแสดงว่า คลิปนี้ยังอยู่ได้แค่15นาทีเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดอันไหนเกิน15นาที15 1นาที15 1วิก็แปลว่าผมสามารถทำคลิปยาวได้แล้วเย้ โอ้ยเจ็บคอ ไปต่อครับ อาจจะที่เห็นเงียบๆเพราะไม่มีมุกอะไรมาเล่นนะเอาฟ้า โอเค ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับกดติดตามไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วย